แค่ไปใต้อ่ะต้องเก็บเงินเป็นเดือนๆเลยเหรอ
ก็อย่างว่าแหละเด็กเสี่ยอย่างแกได้เงินมาง่ายๆมันจะน่าภูมิใจอะไรล่ะ
เสี่ยเขาสนใจพี่อ่ะ
สนใจยังไงอะ
เขาจะหาเด็กให้เพื่อนเขาอ่ะ
ฉันไม่เอาหรอก
โง่ปะพี่ชอบเหรอใช้ชีวิตแบบเนี้ยทำไมไม่รู้จักใช้ความสวยตัวเองให้เป็นประโยชน์
อาทิตย์หน้าฉันจะได้ไปเที่ยวหลีเป๊ะแล้วนะ เก็บเงินมาตั้งหลายเดือน
ได้ไปสักทีนะเดี๋ยวฉันจะรอกดไลค์รูป
แค่ไปใต้อ่ะต้องเก็บเงินเป็นเดือนๆเลยเหรอต้องอดข้าวกี่มื้อเหรอเพื่อน
ไม่ขนาดนั้นหรอก ฉันแค่อยากไปเที่ยวแบบเต็มที่น่ะ ก็เลยต้องเก็บเงินก้อนใหญ่หน่อย
ก้อนใหญ่ของแกนี่ถึงหมื่นไหมอ่ะนาว
แกสงสัยทำไมเพื่อนไปควรแนะนำไหมอ่ะไม่ใช่ไปแขวะเพื่อน
ก็ฉันแนะนำอยู่ไง ว่าถ้าไม่ได้มีเงินอ่ะก็ให้เที่ยวใกล้ๆไปก่อนแค่ค่าเครื่องบินก็ต้องทำงานเก็บเงิน2-3 วันแล้วไหม
ฉันไม่ใช่แกนี่ ที่อยากไปไหนก็ไปได้หมดอ่ะ
แต่มันน่าภูมิใจต่างกันนะนาวแกเก็บเงินไปเองส่วนหมวยอ่ะต้องขอเงินคนอื่น
ถ้าเกิดว่าเก็บเงินไปเที่ยวเองแล้วมันเกิดความภาคภูมิใจอ่ะฉันว่ามันก็เวอร์ไปหน่อยนะ
ฉันว่ามันไม่อยู่ที่การเที่ยวหรอกมันอยู่ที่การหาเงินแกว่าจริงไหมล่ะ ก็อย่างว่าแหละเด็กเสี่ยอย่างแกได้เงินมาง่ายๆมันจะน่าภูมิใจอะไรล่ะ เออนาวแล้วแพลนเป็นไงบ้างอะ
เราจองโรงแรมไว้แล้ว มันเป็นโรงแรมที่นอนกับคนอื่นได้ด้วย
คนนี้เหรอ เสี่ยเลี้ยงของหมวยอะ
น่าจะใช่แหละแม่ ต้องลองถามหมวยมันดู
พี่ฟ้า
ว่า
เสี่ยเขาสนใจพี่อ่ะ
ฮะ สนใจ สนใจยังไงอ่ะ เขาจะเลี้ยงฉันอีกคนเหรอ
เปล่าเขาจะหาเด็กให้เพื่อนเขาอ่ะเขาบอกว่าพี่สวยสนใจไหม
เขาติดต่อกันง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
ก็อย่างนี้แหละพวกเสี่ยเขาสนใจคนไหนเขาก็ยื่นข้อเสนอมาแล้วพี่อ่ะสนใจปะ แต่เพื่อนเสี่ยคนเนี้ยเขารวยมากเลยนะถ้าพี่อยากได้อะไรอ่ะเขาก็ซื้อให้พี่หมดเลย
เสี่ยพวกเนี้ยเขามีเมียแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องไปสนใจหรอกเมียเขาก็กินเงินผัวเหมือนกันว่าแต่พี่อ่ะถ้าสนใจก็ติดต่อผ่านฉันมาได้เลยนะ อย่าลืมนะถ้าสนใจอ่ะ ฉันไปละ
แม่ได้ยินนะเมื่อกี้ ฟ้าสนใจเหรอไม่เห็นปฏิเสธ
เปล่าแม่ฟ้าแค่อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
ทุกวันนี้เราก็ไม่ได้ลำบาก ไม่เห็นต้องไปอยากได้เงินด้วยวิธีแบบนั้นเลย
จ้ะแม่ แต่หมวยเนี่ย มันดูแล้วจะชอบทางแบบนี้ ถ้าแม่มันยังอยู่อ่ะคงรับไม่ได้แน่เลย
แม่เคยพูดเตือนไปแล้วนะ แต่ก็นั่นแหละ ไม่ฟัง
ปล่อยเขาไปเถอะ
ขอบคุณมากนะคะพี่กันที่มาส่ง พี่กันคะหมวยอยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่อ่ะ
เอาสิ เดี๋ยวพี่พาไปดูที่ช็อปนะ
ขอบคุณนะคะ พี่กันน่ารักที่สุดเลย
เออ พี่ต้องกลับแล้วนะ ต้องไปรับลูกอ่ะ
ค่ะ
งั้นพรุ่งนี้อ่ะเดี๋ยวพี่พาไปซื้อมือถือใหม่นะ
ได้ค่ะ
รอตั้งนานกว่าจะมา
นี่ฉันก็รีบที่สุดแล้วเนี่ย ว่าแต่แกมีเรื่องอะไรจะปรึกษาฉันอะ
ฉันว่าจะปรึกษาแกเรื่องคอนโดของโครงการเนี้ย
คอนโดอันนี้เหรอ จะกู้อะดิ
กู้สิ ฉันจะเอาเงินสดที่ไหนไปซื้อล่ะ
ถ้ากู้นี่ก็ต้องเป็นหนี้อีก20 ปี 30 ปีเลยนะ ไม่เสียดายเหรอ
มันก็ต้องแลกแหละ ดีกว่าเช่าห้องทิ้งเสียเงินรายเดือน
ฉันว่าถ้ามันเกินตัวแกก็อยู่ห้องเช่าเหมือนเดิมก็ได้นะ คอนโดไม่ใช่ร้อยสองร้อยนะปอน ดูตัวเองหรือยังว่ามีปัญญาแค่ไหน กู้มาก็ต้องเป็นหนี้ธนาคารอยู่ดีอะส่งเป็นสิบสิบปีเลยนะกว่าจะได้เป็นชื่อตัวเองอะ
งั้นเหรอ แล้วคอนโดที่แกอยู่เนี่ยเป็นชื่อแกหรือยัง ไม่ใช่แค่คอนโดนะ ทุกอย่างเลย มันมีอะไรเป็นชื่อแกบ้างวะฉันเห็นแต่ชื่อคนที่เขาเลี้ยงแก
แล้วยังไง แต่ฉันก็มีสิทธิ์ใช้มันโดยที่ไม่ต้องเสียอะไรเลย
ถ้าตัวเองไม่ได้ใช้ความพยายามอะไรอ่ะอย่ามาขิงคนอื่นหน่อยเลยวะมันตลก
จ้า งั้นก็หัวทิ่มหัวต่ำหาเงินต่อไปเถอะนะ เอาจริง ได้ขนาดนี้ไม่สนใจอีกเหรอ
ฉันไม่เอาหรอก หาเงินเองดีกว่า
เขาเอาเงินมาให้พี่ปฏิเสธได้ไงอ่ะ เอาจริงปะเขาให้เงินพี่มากกว่าพี่หาเงินเองทั้งปีอีกนะ โง่ปะพี่ ชอบเหรอใช้ชีวิตแบบเนี้ยทำไมไม่รู้จักใช้ความสวยตัวเองให้เป็นประโยชน์
ไม่ใช่ทุกคนนะที่จะคิดแบบแกอะหมวย
ใช่ ฉันไม่ได้อยากเป็นเด็กเสี่ยแบบแกนะ ไม่เห็นมีอะไรให้ภูมิใจเลย
กินความภูมิใจหรือว่ากินข้าวกันแน่เนี่ยทำงานแบบฉันน่ะสบายไปทั้งชาติ
แน่ใจเหรอว่าแกกินข้าวอ่ะ ฉันนึกว่าแกกินน้ำใต้ศอก
เออ ถ้าไม่เห็นว่าเป็นญาตินะ ฉันไม่มาบอกหรอก ขายของต่อไปเถอะ
เออ เห็นป้าพาบอกว่าพี่ฟ้าจะซื้อบ้านเหรอพี่
ใช่ ดูเอาไว้อะโครงการในเมือง พี่น่าจะกู้เอง เพราะอายุแม่ดูแล้วไม่น่าจะผ่าน
ลองดูธนาคารเดียวกับนาวไหมล่ะ นาวก็ไปทำเรื่องกู้รถมา คุยง่ายอยู่นะพี่
อ๋อ งั้นเดี๋ยวพี่ขอคอนแทคหน่อยนะ
ที่แกซื้อรถเหรอนาว
ใช่ ฉันอยากได้สักคัน เอาไว้ขับทำงานจะได้สะดวกขึ้น
เป็นแค่ลูกจ้างร้านคาเฟ่อะต้องใช้รถด้วยเหรอ แล้วนี่พี่กับป้าต้องเอาร้านไปค้ำเลยป้า คิดไงอะอยากมีบ้าน
คนเราก็อยากมีความก้าวหน้าทั้งนั้นแหละ แกเองก็เป็นไม่ใช่หรอ
ใช่ มันไม่ต่างกันหรอกความอยากได้อยากมีอ่ะ มันต่างกันแค่วิธีการ
แกกับพวกฉันอะมันต่างกันตรงที่ความพยายามนะหมวย
พูดพูดพูดอยู่นั่นแหละสำลักความมีมนุษยธรรมตายไปเถอะ เลี่ยนว่ะ อยู่ดีไม่ว่าดีอยากเป็นหนี้ก้อนโต
ถ้าขนาดนั้นอ่ะ พี่ให้ไม่ได้หรอก
พี่มีเงินตั้งเยอะอะแค่โอนมาเป็นชื่อหมวยไม่ได้หรอ
พี่ให้ทุกอย่างแล้วหมวยจะต้องยึดไปเลยหรือไง เรียกร้องเกินไปแล้วนะ
แล้วไหนว่าจะให้ได้ทุกอย่าง บอกว่าจะเลี้ยงอย่างดี
ให้ได้ทุกอย่าง แต่ไม่ได้หมายความว่าให้ครอบครองนะ ก็แค่ให้ใช้ไม่ได้ให้เลย
อะไรวะ ไม่ใจเลยอะจะเลี้ยงเด็กทั้งทีทำไมไม่ให้เป็นชื่อหมวยเลยอะ
เป็นอะไร อยู่ๆจะมาให้ยกทุกอย่างให้อ่ะ แล้วพี่จะแน่ใจได้ไง ว่าถ้าหมวยได้ไปจะไม่ทิ้งพี่ แต่ถ้าอยู่แบบเนี้ย พี่ไม่ทิ้งหมวยแน่นอน
ถ้าไม่ให้ก็ไม่ต้องมาคุย ไปหาคนใหม่เอาก็ได้วะ
ย้ายไปอยู่คอนโดแล้วนี่ ที่เดียวกับหมวยปะ
ฉันออกมาจากตรงนั้นแล้วแหละ เสี่ยคนใหม่อ่ะ ซื้อที่หรูกว่าเดิมให้
นี่แกเปลี่ยนคนเลี้ยงแล้วเหรอหมวย
จ้ะป้า คนเก่ามันไม่เต็มที่ก็ต้องหาคนใหม่ที่ดีกว่า
ป้าว่าอย่าถลำลึกไปมากกว่านี้เลย เราก็โตขึ้นทุกวัน จะหาเงินด้วยวิธีแบบนี้ตลอดไปหรือไง
ไม่ดีหรอป้า ฉันก็ไม่ได้รบกวนใครนี่ ฉันก็หาเลี้ยงตัวเองนะ
ป้าเตือนก็ฟังบ้าง ทุกคนเขาหวังดีกับแกนะ
เอาเวลาไปทำชีวิตตัวเองให้ดีเถอะ ฉันก็เห็นมีแต่คนเป็นหนี้ยังมีหน้ามาสอนคนอื่น
แต่ไอ้ที่แกมีอ่ะมันไม่มีอะไรเป็นของแกสักอย่างเลยนะ สุดท้ายแล้วแกก็จะไม่เหลืออะไรเลย
รู้ได้ยังไง ครั้งเนี้ย ทุกอย่างเป็นชื่อฉันนะ ชีวิตฉันดีกว่าทุกคนแน่นอน เฮียค่ะ หนูอยากไปเที่ยวเกาหลีอ่ะ พาไปหน่อยสิ
ได้สิครับ อยากไปไหน เดี๋ยวจะพาไปทุกที่เลย
เฮียน่ารักที่สุดเลย เสียขา
ได้ข่าวว่าคนใหม่ของแกโดนจับไปแล้วนี่
ใช่ค่ะ หมวยเองก็ไม่รู้ว่าเขาทำธุรกิจผิดกฎหมายแบบนั้น
อืม แล้วยังไงอ่ะ มาที่นี่ทำไม
พี่กันคะ หมวยคิดถึงพี่ ไม่มีใครดีเท่าพี่แล้ว หมวยขอโทษนะพี่กัน ขอหมวยกลับมาหาพี่นะ
กลับมาหาเพราะไม่มีที่ไปละสิ ฉันรู้นะ เรื่องที่แกไปหาเสี่ยคนอื่นน่ะ แต่ฉันอ่ะไม่อยากได้แกแล้ว เพราะอะไรรู้ไหม เพราะฉันเบื่อแล้วไง สมัยเนี้ย ตัวเลือกมันเยอะ ของเล่นชิ้นเก่าอย่างแกไม่มีใครเขาอยากได้แล้วหรอก
พี่ไม่รักหมวยแล้วเหรอ หมวยสัญญานะว่าหมวยจะไม่เรียกร้องอะไรอีก
เอาจริงๆนะ ทุกอย่างที่ฉันให้แกก็เพราะว่าฉันรัก ถึงแกจะน่าเบื่อ ไม่น่าสนใจเท่าคนใหม่ๆ แต่ฉันก็ยังรักและเอ็นดู จนวันที่แกเลือกจะไปหาคนอื่นนั่นแหละ
พี่กัน พี่กัน
ดีแค่ไหนแล้วที่ไม่โดนดำเนินคดีไปด้วย
เสียมันถูกยึดทรัพย์ไปหมดเลย อะไรที่เป็นชื่อฉันก็โดนยึดไปด้วย
ก็บอกแล้วไงว่าอะไรที่ไม่ใช่ของเรา มันก็ไม่ใช่ของเราอยู่วันยังค่ำ
ตอนนั้นฉันคิดแค่ว่าทำอะไรง่ายๆให้มีชีวิตที่สุขสบาย ตอนนี้ฉันต้องหางานทำแล้วแหละ
กว่าจะคิดได้ก็เกือบสายไปนะ แต่ก็ยังดีที่คิดได้อะ
ฉันมันหมดยุคแล้วอะจะกลับไปทำงานแบบเดิมก็ไม่ได้ ยุคนี้มีแต่สาวๆสวยๆเต็มไปหมดเลย
ป้าเคยบอกแล้วไง ว่าอย่าถลำมากไป สุดท้ายมันก็เหมือนขุดหลุมฝังตัวเอง
ป้าหน่อง ช่วยฉันหน่อยสิ ฉันไม่มีที่ไปแล้วอ่ะ ฉันขอไปอยู่ด้วยนะ พี่ฟ้า ฉันก็ญาติพี่นะ
ฉันคงช่วยได้แค่ ให้แกไปอยู่บ้านเช่าเดิมของฉันอะแล้วถ้าอยากทำงานฉันจะจ้างดูแลร้าน แต่รับค่าจ้างรายวันจะเอาไหมล่ะ
อ้าวหมวย เห็นป้าหน่องกับฟ้าเขาไปเที่ยวกันเหรอ
อืม เขาไปพักผ่อน จ้างฉันมาเฝ้าร้านให้นี่แหละ
ก็ยังดีนะที่แกมีงานให้ทำแต่ก็คงไม่ได้ใช้ชีวิตสุขสบายแบบเมื่อก่อนสินะ
ก็ต้องปรับตัวแหละ ฉันเลือกทางเดินผิดแต่แรกเอง
ก็ดีแล้วแกก็ทำมาหากินต่อไปยืนด้วยลำแข้งตัวเองอ่ะมันยืนได้นานกว่านะ
ฉันน่าจะเชื่อพวกแกแต่แรก
ก็เอาเถอะยังไงแล้วก็เพื่อนกันฉันให้แกได้แค่กำลังใจนะ
คิดเงินเลยไหม
อืม
55 บาท
พอละ